เพื่อนแม่ยายแก้ว จักสุเพิ่นเฮ็ดหยังกัน โอ้ ทำอะไร เอิ้นแน่ บ่เอิ้นบ่กล้าเข้าเฮือนได้นี่ <laughs> ว้าย ตะวันคือเป็นตาย้านแท้ตะวัน คือหน้าขาวแท้
แม่น้องไทก้ามาแล้วพี่น้อง สาวจิ๋ว
สบายดีพี่น้อง ลูกฮักกะหลับ ฮักกะเซาแหนนม
พี่น้องเอ้ย
ฮะ ฮะ
เฮือนใดกับลูก
หลับ
แตกสุดชั่ว
ก้อมหลับ ก้อมนอน บ่แม่นไหม้โพดบ่ยาย อันนั้นไฟแฮงโพดนั่นน่ะ เอาไฟออกก่อนแน่ มาเร่ง มาเร่ง โอ้ย ย้านเด้ ดำนั่น เอาออกก่อน หม้อมันไหม้ก่อนนะนะ เอาลงก่อน ยกลงก่อนปื้อ มันไหม้เลย เอาลง
เอาแต่น้ำมันได้ใส่มันสิไหม้
บ่ หม้อเพิ่นสิไหม้ก่อน
ใส่แต่ตอนน้ำมันน่ะ ตอนใหญ่ๆ น่ะ เห็นบ่ทางนั้นน่ะ มีน้ำมันหยวกๆ อันหนึ่งดอก ใหญ่หนึ่งดอก
กับสบายดีเด้อพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วกับช่องจิ๋วบ้านนานะคะ พี่น้องค่ะ เช่นเดียวเช่นเคยนะคะ มื้อนี้ มื้อนี้สาวจิ๋วมากินหมูกะทะอยู่เฮือนสาวสุปนีนะคะ พี่น้องค่ะ เพิ่นโทรชวนว่าสิบ่ได้มาแล้วว่าฝนสิตก ห้องผ้าห้องหึมๆ เนาะ พอดีน้องไทก้า น้องวันใหม่ก็หลับแล้ว ก็เลยแอบลูกมานะพี่น้องค่ะ ว่าสิชวนสาวสุปนีไปฟังหมอลำเรื่องมื้อนี้นะ หนีลูกหนีเต้า
ว่าสิไปอยู่ได้แต่ฝนบ่ตก
เพราะว่าวันนี้คุณแม่ใหญ่น้อยมานอนด้วยนะคะ มาเด้อคุณลุงมากินหมูกระทะเด้อ
ข้างตู้นะลูก เออ ข้าง
มื้อนี้สาวจิ๋วมาฝากท้องฝากไส้อยู่กับสาวปนีนะคะ พี่น้อง
ตั้งแต่ข้างบ่อขีดด้วยไว้
ทางยังบ่ได้กินสาวน้องดาวอ่ะ
ลูก
ลูกคือหลายแท้เนาะ น้องดาว ลูกจักคน
ลูกน้องดาวสี่คน
ว้า โอ้โหเนาะ ลูกดกแฮงอะลี
ยังบ่ดกกัน
ลูกใหญ่แก้ว ลูกใหญ่แก้วเบิดหนีเลย
ลูกแม่ยายแก้ว อุ้ย จะบรรลุกระดอแท้ ลูกนาง 12 แน่นี่นะ
บ่ออกเฮือนบ่ออกซ่าน
เออ
หม้อนี่ผสม
เออ เอาตัวนี้
เอาตัวนี้ลง จะออกกันยักกับไปอีก
เอามาปนให้เฮาแน่
มันยังบ่
เอามาปนให้แน่ค่ะ ปนให้แน่ตัวนะสุกี้นะ
ลองมาก่อนถ้วยหนึ่งซะก่อน
มันบ่จัดเนาะ
ว่ามันสิเข้ากันบ่
ฟ้าก็ฮ้องหึมๆ อยู่พี่น้องปองปาย
แม่
พี่ก็ลูก
เดี๋ยวแม่ชิมก่อนลูก จิ๋วชิมดู
ยังบ่สุกปีเอ้ย ใจเย็น
จิ๋วชิมได้เลย
ไฟหมดถูกบ่ไฟน้อย
ไฟน้อยก็เติม
ใส่พอ
คะแนนอย่าให้มันแห้งคือเมื่อกี้นี่นะ อันตรายมันไหม้นะ
มันบ่ได้
อ้าว เทบ่ถึงข้างนอก โอ้ยเนาะ ตะวันคือหล่อแท้
ลูกเฮ็ดเค็ม
น้ำกูให้ล้น
ไปเอาเองเอามาโลด
โอ้ยจะเป้งเบิดเลยลงให้
จนล้นแพ้
อันนี้มันบ่เศร้าหน่อย เจ็บตัวกา
คือจังหวะเป้งเป็นเบิด
ตกกล้าตกหมู่โลด
แดงมันมาเบิดจีบแล้ว บน ให้ยาวน่ะก็เป้งอยู่บนบ่ได้เป้งแต่ท่อใหญ่ท่อความนั่นน่ะเป้งอยู่
ปีนปีนนั่นมันซุก ปีนมันซุก
คนใหม่
เอาลงรถลูกหมูน่ะ
คนเต็มอยู่ในเฮือน
หมูน่ะเก็บลง
คุณมาเบิ่งบ่
เก็บน่ะ
ให้ก็มาถามข่าวของเจ้า
จะลูกจะร้านนะมันไปได้กินอยู่
ไปแล้วไปหอดแห้งแล้วก้อนมือ ครับก้อนมือ
ที่ไหนแล้วไปหน้า
ไปใส่
ไปเอาไป
น้ำท่วมกัน เจ้าชอบแม่บ้าน
แล้วเราไปไหน
โอ้ยังบ่จัง
ยังบ่เท่า
โอ้ย
มันระบายน้ำบ่ได้
เอ้า
น้ำท่วมดีเลย
บ่มีบ่อนระบายน้ำ
ที่ดูดตลอดเลย ก่อนทำมันบ่อน้ำเลยดิ
แห้ง
เจ้าเพิ่นจะบ่กินหอดน้ำหมอเขาก็คลำน้ำ
เด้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 
มีบ่มีมันก็มีอยู่หัน
มันบ่เกี่ยวกันหมอว่า
เกี่ยวกัน
มึงแม่เสียบให้
เพิ่นก็บ่กินน้ำ
เอาบ่
กินน้ำ
เอาตัวใดลูก
แห้งเลย
เออแม่เสียบให้โน่มันบ่ได้กินดอกนี้แม่เสียบให้ได้โน่มันบ่กินดอกอันนี้
ตรงนี้รัก
เอายังปลาหมึกเออให้น้องแน่มันเป็นน้องมึงได้โน่
เอาลงหลายๆเนี่ยนะคะ
หรือมึงจะเป็นน้องมันบ่
เก็บผักลงลูก
เอา
เขาอิ่ม
จ้างเป็นที่
แบบ
จ้างน้องจ้างน้องอันนี้
บ่แซ่บนั่งเขาซื่อ
มันเป็นยังไงแซ่บ
ยังบริทั่ว
ๆมันต้องต้มใส่หม้อเดือดๆหมู
มาเด้อพี่น้องได้กินหมูกระทะ
แล้วก็
สามัคคี
ใส่หัวไป
หมูมันยังไม่ได้กินกันก่อนได้เลย
ดีนะมือนี้พี่น้องเอ้ยลูกนอนเรียบร้อย ก็เลยมาคนเดียว
ยังไม่ได้กินกันก่อนเลย ข้าใจจะแตกส่วนแล้วเลย
แล้วแล้วทำ
ลูกระเบิด
วันนี้เป็นวันเลี้ยงญาติพี่น้อง วันเลี้ยงญาติ
ลูกเลยล่ะ
เออไปหาแล้วไปหาพ่อใหญ่
น้องสาวสาวจิ๋วบ้านนาก็เป็นน้องเบาอบก็เป็นน้อง น้องดาวก็เป็นน้อง
กุ้งนี่เนาะ
น้องร้ายแท้สาว
น้องลาย
น้อง
น้องลายยังมาบุครบได้เนี่ย
สาวสุปนีน้องร้าย
เอาครึ่งหนึ่งซะก่อน
มันใหญ่
เอาที่ละครึ่ง น้องลาย
มันมี
จากน้องแล้วกับลานบัดนี้
ถ้ามันนอนอย่าพอมันบ่ฮ้อนจะเถื่อ
ค่ะสี่ห้า
ถ้าไม่ใช่
เจ้าผู้หนึ่งก็ไปรีอยู่แทน
มันบ่มีทางพอมันบ่ฮ้อนจะเถื่อ
ลูกละว่าเนี่ย
พอจุ่มให้
ของพวกนั้นบ่ได้ทำใจได้ป่ะนี่เขาลูกเอาไป
หลวงพ่อเจ้าทางไม่ใช่จุ่มให้กิน
เดี๋ยวทานมาใส่ไหม
ของพวกมัน
หมอจะบ่โพด
หมอโรคบาดนี่
บอกแล้วเดี๋ยวพ่อเอายาออก
เอาไปเลยเด้อตาว่ามันทุกข์เด้อ
มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ
แซ่บบ่แซ่บกูกินเทื่อละตอน
เห็นก็ลูกเอ็นจะไปเชิดดิ
นี่เด้กำลังตักเอาแก้วใส่เหล้าแน่
เจ้ากูได้เปิดแฟลชกูบ่เห็นหุ่งได้บาดเนี่ย
เอาบ่วงเอาไม้ตะเกียบ
ไม่ขอโทรศัพท์เลยนะ
มันปอบจะถามไม่ใช่ครับ
เขาบางเปิดแฟลชบ่
นี่แหละเปิดแฟลช
พ่อใหญ่เราใส่ไม้ตะเกียบเป็นอยู่วะ
จ้าหงเห็น
นี่ทงนี่ใส่ไม่เป็น
บ่
ไม่ยืมเนี่ยดีใจ
ทางนี้ไข่มันอันนั้นนะนางเอาน้ำใส่ในลูก
ทุกอยู่บ่นี่
อย่า เผาใส่อย่าเผาใส่เอา
นี่นะ
บ่ทางนี้มัน
ซะก่อน
โดย
แห้ง
น้ำ
ลูกเอาบ่นี่นะลูกนะเอาบ่นี่เขี่ยไปเหรอ
บาง ใหญ่พ่อใหญ่ซีได้นี่นะ
กูอยากกินเส้นเอาเส้นลงมา
เอาน้ำใส่ไหมเท่า อันนี้ให้พ่อใหญ่สีนะคะ
เดี๋ยวครับพอเสีย
เอา
เริ่มกินเส้น
นี่มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกัน
อันนี้พ่อเขากำลังเอาลงมือแม่เบิ่งหน่อย
สอนน้องเทพไทยเด้กินวันใหม่มันบ่กินไปสั่งวันใหม่
เฮ็ดให้คนหูได้มื้อนี้ได้บ่ปลาบ่ปีงให้ปลาก็ดูเด้อกำลังเอา
อยากเป็นนั่น
หาเอาเส้นให้เล่าหน่อย
หมูกระทะที่หาย
ได้อยู่แล้วก็สิเป็นหมูกระทะที่หายอยู่เลย
เป็นยังคือหาย
สิกินหรอกให้ ทรมาน
มันบ่ทันใจ
กินจนบ่อยาก
โอ้ย
จักบ่
หมูกระทะ
ก็เลยหาย
ตั้งหม้อขึ้นไปละหายโลด
<laughs> กินหมูกระทะนะต้องใจเย็นๆลูก
ก่อนสิกิน ก่อนสิกินอย่าพาวเด้อลูกเด้อมันฮ้อน
คอยกินคอยพริกบ่แม่นเฮาสิใจร้อน
อย่าพาวอย่าพาวอย่าพาวแม่หาเกาออกมา
กูจนว่ากูจะเฮ็ด
พัดลมน้อยนะจิ้ว ไปเอาพัดลมน้อยเลยเฮ้ย
คอยกินคอยพริกเนาะพี่น้องเนาะ
นวดเอาพัดลมน้อยเลยเฮ้ย
มาเห็นยังเดียวนี้นะยังมาโซ่
แต่วันก็นอนดึกเนาะวันใหม่ก็ไทยกล้ารับเลย นอนนาให้ง่าย
สองทุ่มมันยังบ่นอน
ทุ่มหนึ่งนั้นกินพ่อแม่กินข้าวนั่งกับบ่ทัน
อืม
บัดมือไพ่ดับนะเพิ่นนอนไว
มามาพี่น้องสาวสุปนีจัดเต็มวันนี้นะคะ
แก้ข้าว
มาเด้อมาเด้อ
กินได้
เพิ่นสิแคบได้
บอกปลาหมึก
กุ้งนะเบิร์ดเลยลูกมันจะปลาหมึก
แซ่บๆจ้าอยู่ในห้างนะบ่มีหยังมีแต่ปูอัด
เอาให้น้องในเด้อใบตองเอ้ยทางหลังนะมันซุกในเด้อมันกินนะเด้อจะนั่นเป็นขี่เป็นห่างเด้อ
แซ่บหมูกระทะก็เลย กินมาทุกเด้อบอกนายหากัน
ต่อเด้อชูเด้อ
กินไปเรื่อย
แนวบ่สุก
อย่าใจเย็น
สุกบ่เฮ็ดคุณ
เบิดเงินหลาย
อย่าใจเย็นเลย
ไปซักยาแก้น่ะเบิดเงินหลายกว่าซื้อนะ
สิบอกว่าอย่าใจร้อนได้เพราะว่าอย่าใจเย็นได้
กินของบ่สุก
ๆใจ
โอ้ยกล้องสมาแจ้งงามแท้อันนี้
โอ้ย
เบ้าหาไม่ปวดหัวนะกินละ
เหนื่อยน้ำลูกน้ำเต้า
มาเด้อพี่น้องเอ้ย ลูกแม่เดียว ฝนก็มาแล้วตอนนี้นะ
เคยเบื่อนะ
แม่ยังลูก
ปวดหัวไม่เคยเบื่อ
ปลาหมึกนี่
<laughs>
บ่ทวนนะได้ไปอบมันน่ะ
เออ
เป็นยังเหลือ
นี่บอก
แล้วต้องใจเขาอกโน่นน่ะบ่ยา
ได้
จะแม่นอะไรโอ้ย7 เดือนน่ะถ่วนได้
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเป้า
7 เดือนบ่บอกอบ
มีแนวแพ้อีก
7 เดือนแล้ววะเออ7 เดือนกับเขาอบอีกคันเด
กินได้เบิดอยู่แนวบ่มีแนวแพ้
มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาเด้อป้าลุงเอ้ยมาเด้อมากินหมูกระทะนะคะผู้ใหญ่ใจดีเด้อมื้อนี้เลี้ยงหมูกระทะเด้อขอบใจผู้ใหญ่ใจดีนะคะพี่น้องค่ะ ที่เลี้ยงหมูกระทะวันนี้เต็มอิ่มไปทั้งลูกทั้งหลานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เด้อขอบมกขอบใจหลายๆ เนี่ย
แนวกินนี่กินได้เบิดบ่มีแนวแพ้จังไง
อืม
แต่เก่ามันสิเบื่อนะ
กินได้ทุกอย่างบ่อบ
ได้ทุกอย่าง นอกจากบ่อยากเบิดเท่านั้น
มะนาวกินอิ่มแล้วมะนาวน่ะ หืม อยากถ่ายรูป
เฮ็ดมันทันละชู
เออ เฮ็ดนะกินให้มันสุกเด้อเบื่อเด้อเมาเด้อ
เฮ็ดน่ะ
บ่เบื่อกับเมาวิน
เฮ็ดน้อยเฮ็ดใหญ่ก็
คือการให้มันสุกๆเฮ็ดนะ
อาวาสกิ
เฮ็ดญี่ปุ่น
เออมากินแล้ว
เฮ็ดปัวไก่น้อย
พิเศษมันยังบ่ทันละสุก
เอาบ่
เอ้าพ่อใหญ่สีเด้ ฮะ ตะกะบาบแล้วนั่งกินผู้เดียว เขามานั่งกินอยู่ไหนพี่พ่อใหญ่ ฮะ อะไร คันให้เราไปนั่งกินผู้เดียวเลยสิม่วน เนาะพี่น้องคันให้เราไปนั่งกินผู้เดียวก็บ่ม่วนแล้วก็กินน้ำลูกน้ำหลานญาติกันกินจังแซ่บ <laughs> ลูกสาวพันไล่แล้วนี่
อิ่มแล้ว
เอาซ้ำลูกเอาซ้ำ
หนาสมาเจอได้กินอิ่มแล้วก็ได้
อิ่มแล้วพี่น้องจ้า
สาวจิ๋วยังงามแน่อะเอาผู้งามนี่ล่ะ
นอนมักนอน
นานแหล่ๆทางนี้
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
เที่ยงคืนไปเลยละ
ขอบใจทุกคนเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วกันมื้อนี้ก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่เลี้ยงหมูกะทะมื้อนี้เด้อพี่น้องอิ่มใจอิ่มท้องพร้อม
อยู่ดีมีแฮงเด้อเฮงๆรวย
เฮงรวยเด้อพี่น้องจ้า
ๆขอบคุณค่ะ